กบยัดไส้ กินได้กรึบอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้คือพิธี ทำกบยัดไส้ครับ
ตัวใหญ่มากครับ กบยัดไส้ครับผม
อะไรท่านเต้นฮะนี่
นี่บอบตัวแบบเหวียนแจ้เนาะไปเลย
มันแห้งพอดีเลย
บาน สุดยอด ที่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเล่นชื่อเปาโลครับชื่อจริงชื่อนายกีตพลสามารถครับ
อยู่บ้านอะไรครับพี่
อยู่บ้านตะเปียงกูครับหมู่8บ้านนี้มีชื่อจริงครับบ้านตะเปียงกูบนลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผมอายุเท่าไหร่ครับพี่
ครับ ผมอายุ38ปีย่าง 38
38 พี่ปอโลครับ
ครับสวัสดีครับ
ไอ หมูไอ กบยัดไส้เนี่ยพี่ทำมากี่ปีแล้วครับผม
ถ้าว่าทำมากี่ปีแม่พาทำตั้งแต่อยู่ป.4 ถ้าจำความได้นะ
พี่มีสูตรอะไรบ้างครับผม
ตอนนี้ ก็สูตรที่เราจะดัดแปลงมาคือเราจะใช้แค่พริกแกงเผ็ด และพริกไทยสดเพราะว่าเราต้องการนัวกับขิงจากเดิมไม่เคยใส่ขิงนี่แต่บางคนเขาใส่นะครับ แต่ผมจะเน้นก็คือเครื่องปรุงไม่ต้องกลัวว่าหมดคือต้องเอาให้มันถึง ถ้าคนกินเผ็ดไม่ได้พวกกินหมากนี่จบเลยครับของผมมันจัดจ้านนะครับ
พี่ขายรายได้ดีไหมครับต่อวันครับพี่
ถ้าถามว่ากบยัดไส้อะมันทำทุกวันอะมันทำไม่ได้มันเหนื่อยครับเพราะว่าเรากว่าเราจะ เพชฌฆาตกบกว่าจะมาเตรียมเครื่องปรุงเนี่ยมัน อันนี้มันเป็นงานอีเวนต์ก็เลยทำได้เนาะแต่ถ้าว่าเป็นการขายในตลาดเนี่ยเราต้องทำให้มันได้เยอะคุ้มกับค่าแรงของเรา
ถ้าขายไม้เนี่ยไม้ละกี่บาทครับพี่
ถ้าว่ากบ เราต้องขึ้นอยู่กับการตลาดของกบในช่วงนั้นด้วย
ครับ
นะแต่ถ้าว่ามันเป็นช่วงที่ฤดูที่ในฟาร์มผมทำหรือฤดูที่กบแถวอีสานเขาออกนะครับคือจะตกกิโลละ70 บาทเราสามารถขายได้ไม้ละ50 บาท60 บาทเพราะว่ากำลังซื้อของชาวบ้านนะครับที่เราไปขายตลาดนัดเขาซื้อได้แค่นั้นครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็คืออะไรครับพี่น้ำหมักใช่ไหมครับ
อันนี้น้ำราดครับเพื่อความกลมกล่อมครับไม่ใช่น้ำหมักครับ
<laughs> ครับผม
น้ำราดเป็นพริกหยวกกระเทียมนะครับกับกะทิ
ครับ ครับ นี่ครับ
ครับนั่นแหละครับ
อันนี้คือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มปลาครับไม่เกี่ยวนะครับอันนั้น
น้ำจิ้ม อันนี้ก็
อันนี้
ที่เรายัดไส้มานะครับ
ที่ดิบครับที่ยัดไส้มาครับ ของผมไม่ต้องถามนะว่าน่องไปไหนครับน่องก็คือ เราตัดเอาน่องตัวนี้ไปบดกับเครื่องปรุงของเรานะครับ
อันนี้ก็ย่างเราไปส่งนะครับพี่
ครับ อันนั้นสุกฝั่งนี้สุกแล้วแล้วเราจะขึ้นมาขึ้นเตาให้มันอุ่นๆแล้วเราก็เอาน้ำราดตกแต่งจานเพื่อไปส่ง นะครับ แต่ถ้าว่าในตลาดนัดคือเราจะย่างสุกแล้วเราก็ทาเลยก็ใส่ถุงให้เขาเลยครับ
กบยัดไส้เปาโลกบซิ่งครับผม
ครับ แกบบ๊อบครับนี่คือแกบบ๊อบครับ พัฒนาจี รองหกร้อยบทจาจังหวัด ครับไม้ละ80ครับนะครับ
ครับผมเอาไม้หนึ่งนะ
ครับครับ ครับผมไม่ต้องทอน
100ไม่ต้องทอนนะครับ
ครับผมครับครับ ใครซื้อกบลูกไปผมจะไปตามเก็บเอามา
ไม้เท่าไหร่ครับ เออไม่แพงเลยเนี่ย
วันต้องขายแล้ว
ขมิ้น
มิ้น
ขมิ้น
นี่อะไร
อันนี้อะไรคะเนี่ย อ้าวไม่ใช่ผักชีนอกเหรอ อันนี้กระเทียม เอามา